ถ้าหากว่ามีคนโพสต์ว่าด่าคุณในสื่อออนไลน์เนี่ยนะ คุณจะตอบโต้กลับหรือไม่จับเวลาสามสิบวิ ป้าย
ด่าสิฮะไม่ใช่พระอิฐพระปูนเจอใครมาด่าปุ๊บแล้วไม่ด่ากลับแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เขาด่าน่ะคืออะไร
เออ เออ
คือก็ต้องมีสติสักนิดนึงเอาจริงๆนะบางทีลามปามไปถึงพ่อถึงแม่ถึงครอบครัวแล้วมันไปเกี่ยวอะไรด่าก็ถ้าสมมติด่าตรงๆเพราะตกปกติก็โดนด่าทุกวันอยู่แล้วไม่มีวันไหนที่ไม่โดนด่าวันไหนโดนชมสิเลิศ
เออ เออ
นึกออกไหมวันไหนโดนชมนี่เหมือนถูกหวยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาด่ามาเราก็ต้องด่ากลับมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าสิ่งที่ปกติเหมือนเราก็ตอบคำถามเราตอบคำถามมาเอาด่าอย่างงู้นด่าอย่างนี้เราก็ด่ากลับไปสิ่งที่เขาพูดว่าอย่างบางทีเฮ้ยทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทำไม
เออ หมดเวลา
เอาอะไรวะยังไม่ทันจะพูดเลยจบเวลาแล้ว
หมดเวลาเดี๋ยวไปต่อกันอีกทีหนึ่งอ่ะตามไปที่คุณธัญญาบ้างดีกว่าสามสิบวินาทีนะครับถ้ามีคนโพสต์ด่าคุณในสื่อออนไลน์คุณจะตอบโต้กลับหรือไม่จับเวลาสามสิบวิ
อืมถามใหม่
ไปครับ
ไม่ตอบโต้ค่ะ เพราะว่าที่รู้สึกว่าเราอยู่ในที่แจ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไป ไปตอบโต้เนี่ยมันเหมือนเป็นการต่อต่อความยาวสาวความยืดไม่จบสักที คนที่เขาเข้ามาด่าเรา
ครับ
เรายิ่งไปตอบโต้เนี่ยเขายิ่งชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่นิ่งๆดีกว่า
อืม
นิ่งเนี่ยรับรองว่าไม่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 มีทางเสีย
ครับ
คือเขาด่ามาเราอยู่เฉยๆปล่อยมันไป หรือถ้าอยากตอบโต้ก็อาจจะตอบแบบมีมารยาทไม่ไปไปด่าเขาไปใช้คำพูดถ้อยคำหยาบคายอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอะไรที่รุนแรงเกินไปก็ ต้องใช้กฎหมาย
อ๋อ
อันนี้ใช้กฎหมายเลย
กฎหมายจะไปฟ้องกับใครอ่ะ
อืม
เออ
ไม่ให้เขาหยุดไงนิดนึงคนเราก็ต้อง
หรอ
อืม
กลัวนิดนึงแหละ
ไม่ไม่เห็นจะเคยใช้กฎหมายฟ้องกับใครสำเร็จ
<coughs> เหรอ
อยากฟังคุณมายุราว่าว่าคุณมายุราจะ
เหรอ
อ๋อพี่ตั๊กก็ต้องตอบว่าไม่โต้อีกแหละ
ว่ายังไงบ้างจังเลย มาพี่ตั๊กคุณว่ายังไงพี่ตั๊กตอบไม่โต้ใช่ไหมไม่โต้ผมว่าไม่โต้ชัวร์คนอย่างมายุราจับเวลาป้าย
อืม ไม่โต้
โต้ค่ะ
อ้าว
จริงวะ
โต้ค่ะโต้เพราะว่าก็เคยเจอในเคสนี้เหมือนกันแต่ว่าการโต้ของเราเนี่ยมันก็จะต้องมีวิธีนะฮะเพราะว่าจากเท่าที่เคยทำมาเนี่ยพอเจอปุ๊บตอนแรกจิตตกบอกเลยว่าจิตตกแล้วตกใจมากเอ๊ะเราก็ต้องตั้งสติแล้วคิดเพราะว่าเราเป็นคนของสื่อ
อืม ครับ
นะฮะเออเราเราเป็นสื่อว่างั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
วิธีโต้เนี่ยก็จะต้องทำใจเย็นๆแล้วก็พูดกับเขาดีๆเชื่อไหมว่าสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยนะดีมากเลยทุกคนกลับมาเป็นเพื่อนเราหมด
อืม
นะพูดดีแต่ไม่ใช่เฟกนะพยายามตั้งสติว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โต้หาโต้แต่ว่ามันได้ผลดีมากเลย
สำหรับผมนะครับถ้าเกิดว่ามีคนมาด่าว่าผมในโซเชียลมีเดียเนี่ยถาม
อืม
อืม
ว่าผมจะโต้กลับหรือไม่นะผมจะ จับเวลาครับ ผมจะ โต้กลับแน่นอน
อืม
อืม
แต่โต้กลับที่ว่าเนี่ยผมคงต้องใช้เวลาคิดนิดหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นคำพูดที่รุนแรงหยาบคายมากเลยเนี่ยผมก็จะตอบโต้แต่จะไม่ใช่คำรุนแรงหยาบคายเพราะผมมีความรู้สึกว่าพื้นที่ของผมที่เป็นพื้นที่สื่อเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะแต่ก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวด้วยในเวลาเดียวกัน
อืม
ผมต้องปกป้องสิทธิของผมถ้าใครเข้ามาแล้วมาด่าว่าคือเราต้องสั่งสอน
อืม
ทำไมเจ้าของรายการมันยาวจังเลยวะ
เขาบ้าง ถ้าเกิด
เออ
อะไร
เวลาอะไรนะ
ทำไม
เจ้าของรายการทำไมมันยาวจังเลยอ่ะ
เลยพูดต่อไม่ได้เลย
เออ
เลยไม่ไปต่อเลยดูสิพูดไม่จบ
เออ
ไม่ใช่ทำไม
เลยประ
พี่เออพี่เลยพูดนิดเดียวเลยไม่ได้นะ
เจ้าของรายการมันยาว
ประเด็นมันก็ผมพูดช้าไง
อ๋
อ๋อ
ประเด็นมันก็คือว่าถ้าเกิดคนมาว่าเราเนี่ยผมขอต่ออีกนิดนึงนะฮะคือถ้าเราอยู่นิ่งเฉยเนี่ยมันถือว่าเราเราเราให้เข้ามาด่าว่าเราไปเรื่อยๆ
อ อืม
บางคนในวงการบอกว่า WOODY WOODY ต้องนิ่งซะแล้วมันจะดีผมก็เห็นด้วย
อืม อืม
แต่ในกรณีของสื่อออนไลน์เนี่ยถ้าเรานิ่งตลอดไปเนี่ย
อืม
คนในสื่อออนไลน์ไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปนะ
อืมอืมอืม
จริง
เออเราต้องมีความชัดเจนว่าเราก็ได้ยินนะและเราก็ไม่พอใจแต่คำพูด
แต่เอา ก็ดูพลอยสิ
จริงเหรอตอนแรก
แต่คำพูดเราจะไม่ใช่คำพูดแรงๆพี่ตั๊ก
ตอนแรกพี่อยากจะตอบว่าไม่นะแต่พอเออมานึกแล้วจริงๆแล้วมันมันมันต้องมีบ้างแ
อืม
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 ต่วิธีเพื่อชี้แจงให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเฮ้ยเราเป็นอย่างนี้เหมือนกับว่าเราเราเราใช้น้ำเย็นเขาลูก
อืม อ่า
มันได้ผลนะธัญญา
ตอบยังมีมารยาทอะเนาะ
แต่เอาจริงๆนะเมื่อก่อน
เออแต่
อืม
ตัวเอง
ไม่ด่ากันเราไม่ด่ากัน
เมื่อก่อนตัวเองตอนที่แบบว่าเคยจะเออตอนที่ดู เอส เอ็ม เอส
ครับ
เมื่อก่อนตอนจัดใหม่ๆของขึ้นมาก
จี๊ดใช่ไหมจี๊ด
เออ
โทรกลับไปด่าเลยเพราะมันจะมีเบอร์
นะ
เหรอ
ขึ้น
อืม
อ๋อ
ว่างนักเหรอ
อ๋อไม่ได
อ่า
้
เขาที่ทำไงรู้ไหม
อืมทำไง
ยิ่งมาใหญ่เลย
โอ้นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ว่าปั่นเราขึ้นบางคนจะมี
ใช
เออ
หลายประเภทว่าปั่นให้ขึ้นบางทีก็อะไร
่
เออ
อย่างเงี้ย
บางทีนะอาศัยแบบลบเลยอะ
เออ
อืม
ลบเลยแล้วก็ไม่ต้องอ่านในคนที่เขาด่า
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่หยุดอาจจะต้องเราต้องหยุดเองถ้าเขาไม่หยุดเรา
ครับ
ใช่
ต้อง
ถ้า
ใช่
หยุดเอง
ถ้าถ้าเขาไม่หยุดเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราต้องหยุดเลย
เราต้องหยุด เอส เอ็ม เอส ทางบ้านหลายกระแสมากนะครับบอกว่าไม่เพราะถือว่าทำบุญบางคนก็บอกว่าด่ากลับเลยแรงกว่า
อ๋อ <laughs> อัน
แรง
เดิม
นี้ก็น่า
กว่าเดิม
ด้วย
กลัวเออ
ด้วย
นะครับบางคนบอกว่าไม่โต้กลัวมีเรื่อง
เออมีหลายแบบ
เออ
นะครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีความนิ่งอยู่ในใจคือถ้าเป็นสื่อเนี่ยผมขอบอกเลยเนี่ยถึงจะตอบโต้ขนาดไหนเราต้องระวังคำพูดมาก
ใช่ใช่ ใช่ไหมเพราะเป็นเรา
ใช
เพราะเป็นเรา
่
และจะบอกให้เลยว่ามีหลายคนที่เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยเพื่อยุแยะเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ยุแยง
อ่าอ่าอ่าเนี่ย
ยุแยงตะแคงชอบมาก
มีมีมี อย่างอินสตาแกรมที่ไม่มีหน้าเนี่ยมี
อืม
เออ
แต่กะปิหัวหอมกระเทียมเนี่ย
เออ
เออแล้วก็ไม่มีหน้าอะไรเราก็ไม่รู้ใครอ่ะ
เข้าไปด่าคนอื่นใช่ไหมคะเอาไว้ด่าคนอื่น
ผมขอบอกนิดนึงนะ ว่าพวกที่สร้าง account ขึ้นมา
เออ
อืม
ด่าชาวบ้านแต่ปิดเป็น private เนี่ย
เอ๊ะดูเก็บกดเนาะ
ใครอ่ะ
และคุณไม่สะ
เก็บกดเก็บกด
เออ
ไม่ผมพูดแทนดาราหลายคน
เออ
เออเออเออ
พูดแทนพลอยพูดแทนทุกคนด้วยแล้วคุณไปด่าว่าเขาเนี่ยและคุณปิด
เออ
account ไม่ไม่เผยหน้า
ใครอ่ะ
เออ
ชื่อและนามสกุลผมว่าพวกคุณใจป๊อต
เออ
ไม่แฟร์
ใช
ผมว่าพ่วกคุณน่ะก็คือกลับลงลงไปในรูแล้วก็ไม่ต้องออกมาอีกเลยดีกว่าเอา
เออ เออเออ
อุ้ยรูอะไรอ่ะ
จริง
เออ
อินอิน
ๆรูงูรูปู
รู้สึกอินมาก
เออเออเออโอ
รูอะไรก็ได้ผมว่าผมว่า
้
เออเออ
ขอให้แมนกว่านี้หน่อย
อ่า
เออ
อ่ะแล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ
คือถ้าจะ
เพราะเราไม่รู้ว่าใครผู้หญิงก็
ไม่
ผู้หญิงก็
มีนะผู้หญิงก็มี
ถ้าคุณจะด่าคนน่ะ
นะก็กล้า
โอ้
ผมว่ากล้าๆหน่อยผมผมขอพูดวันนี้เลยว่าใครก็ตามในโซเชียลมีเดีย
หน่อย เออ
อืม
ที่ไม่เปิดเผยตัวตน
อืม
และเข้าไปหน้า Facebook หรือหน้า Instagram ของชาวบ้านและหลอกด่าเขาเนี่ยหรือ
อืม อืม
เออ
ชอบด่าเลยคือโรคจิตหมดเลยทั้ง
ไม่แฟร์
ก็
ไม่แฟร์
นั้น
ใช่ไง
อืม
อ่ะ
โรคจิตหมดเลยทั้งนั้นเออ
อ่ะโอเคก็
อ่ะ
อ้าวสรุป สรุปเลยสรุปเลยว่า
สรุปเลยครับว่า ว่า
จริงๆอะอย่าไปด่าใคร
ใช
เออ
นะเราคุยกันดีๆน่ารักน่ารักเพราะเราเป็นคนไทยเราเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นนะ
่
เออ
รักกันไว้ดีกว่านะ
เออ แล้วโดยเฉพาะ
สติมา
คะ
เรื่องส่วนตัวใช่เรื่องส่วน
ปัญญาเกิด
ถูก
ตัวเนี่ยอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วก็ดูให้เป็นเป็นสร้างสรรค์
ถูก
อ่า
น่า
อืม
ใช่ค่ะ
จะดีกว่านะเออให้
อ่า
รักกันไว้เนาะ
เป็นประโยชน์กับสังคม
หรือ
คนไทยด้วยกัน
หรือถ้าใครด่าเราเราก็หัวเราะนะ
<laughs> เหรอ
เพราะว่าเรายังด่าชาวบ้านได้เลยเขาก็มีสิทธิ์ด่าเราไง
เออ
อันนี้
อ่ะ
อ่ะ
ก่อนออกเบรกขอเสริมไปใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกขอฟ้องขอฟ้องจะไปฟ้องใครขนาดเมื่อวานนี้คุณรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น
อ่ะ อะไรเกิดขึ้น
อะไร
หุ้นอเมริกาตกมากเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
ทวิตเตอร์บอกว่าบารักโอบามาประสบอุบัติเหตุแล้วหุ้นอเมริกาตกแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาที
ใช่ เข้าไปแฮกอะไรกันจริงๆร้อยกว่าจุด
ร้อยกว่าจุด
อ่า
คิดได้ขนาดขนาดระดับเออทำเนียบขาวยังโดน
ปลอมตัว
โดนแบบว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กยังโดนขนาดนั้น
เออ
เออ
แล้วเราจะไปฟ้องกับใคร
ใช่
อ่า